ตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาจนถึงปลายปีเนี่ยผมเชื่อว่าความผันผวนจะยังคงมีอยู่ เนื่องจากว่า มันมีข่าวสถานการณ์หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นตัวการปรับ ตัว QE 1 นะครับ และก็ตัว กฎหมาย 2 ล้านล้านด้วย และรวมถึงการปรับเพิ่มเพดานหนี้ของสหรัฐด้วย ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันยังไม่เคลียร์เลย แล้วก็ต้องรอถึง ประธานาธิบดีสหรัฐ รอถึง บ้านเราครม.บ้านเราอีก ซึ่งมีหลาย ๆ อย่าง ซึ่งความผันผวนมันจะเกิดขึ้น ผมเชื่อว่า ทั้งปีนี้จนถึงปลายปีเลยมีความผันผวนแน่นอน แต่ว่าเมื่อถึงปีหน้าเมื่อไหร่ ความชัดเจนจะเกิดขึ้นนะครับ นักลงทุนจะสามารถมองภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นได้ครับ การปรับกลยุทธ์ตอนนี้นะครับ อย่าเข้า เล่นถ้าเล่นหุ้นนะครับ ก็ พยายามอย่าเปิด position เต็มนะครับ คือถ้ามีเงินสักประมาณสัก100ให้เข้าสักประมาณสัก 50 อย่าเข้าไปทั้งเต็มตัว เนื่องจากมันมีความผันผวนสูงมากนะครับผม การเล่นใน TFEX นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าสินค้าตัวนี้มันมีความเสี่ยงสูง แต่แน่นอนถ้าสินค้าตัวนั้นมีความเสี่ยงสูง เราสามารถกำหนดจุดเสี่ยงได้นะฮะ ก็คือโดยการทำ risk management หรือการจัดการความเสี่ยงนะครับ การเล่นสินค้าตัวใด ๆ ก็แล้วแต่จะต้องรู้จักสินค้าตัวนั้นเป็นพิเศษ เราต้องรู้ลึกถึงตัวนั้นว่าจะต้องเล่นกับมันอย่างไร อย่างเช่นเซ็ต50ต้องรู้เลยว่าเซ็ต50เป็นอย่างไร การซื้อขายนั้นเล่นที่ตัวไหน เกี่ยวกับหุ้นตัวไหนบ้าง ต้องมีความรู้กับมันจริง ๆ นะครับ เพราะว่ามีความเสี่ยงสูงพอสมควร การศึกษาข้อมูลเนี่ยจากได้หลาย ๆ ที่นะครับ จากโบรกต่างๆครับจากห้องสมุดมารวยก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า ประมาณปลายเดือนนี้นะจะมีงาน Set in the City ที่พารากอนนะครับที่ชั้น 5 สยามพารากอนนะครับงาน Set in the City ที่นั่นจะมีวิทยากรนะครับมาให้ความรู้เยอะแยะเลยนะครับ เป็นร้อยกว่ากูรู 80 กว่าหัวข้อ ซึ่งจะมีจากธนาคาร บริษัทหลักทรัพย์ บริษัทที่ให้บริการอนุพันธ์ด้วย มีทั้งเรื่องกองทุน หุ้น ประกันภัย หรืออะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับการเงินทุกประเภทนะครับ จะมาให้ความรู้จะมาให้บริการกับนักลงทุนที่จะไปในงานแน่นอนครับ